ซอบีซอบีฮุบ คือนี่น้องคือ
ซอบีซอบีแน่งแน่ง เห็นไหม ถ้าใช้คาถานี้ตั้งแต่แรกไม้แกก็จะไม่หักอย่างนี้
We are the guardians of education who will burst your choices out. We are from Linguistic Garden Department, represent Faculty of Liberal Arts of Rajamangala University of Technology Srivijaya.
คืองี้น้อง พวกพี่อ่ะ ได้ทำการเช็คจิตความคิดของน้องมาแล้ว ว่าน้องอ่ะมีความต้องการที่จะเรียนทางด้านภาษา
เอาละไอ้น้อง เล่นมามากพอละ สาขาต่างประเทศของเราเนี่ย
เสียงเป็นไรอ่ะ เสียง
ก็มีอีกภาษาจีนให้ภาษาอังกฤษ ก็เลือกดูแล้วกัน เนาะ
อธิบายมาหน่อย
อะไรติดคออ่ะ
เอาละน้อง คนที่พูดภาษาอังกฤษได้อ่ะ จะไปยืนจุดไหนบนโลกใบนี้ก็ได้ เพราะภาษาอังกฤษอ่ะเป็นภาษากลางที่ใช้ในการสื่อสาร ส่วนภาษาจีนเนี่ยเป็นภาษาของชาติมหาอำนาจในทวีปเอเชีย เอาไว้ที่นี่เลยเหรอ
วิธีนี้แหละ การเรียนระดับสูงก็ทำ 陪你去看流星雨落在这地球上。จีนเนี่ยคือพี่ใหญ่แห่งเอเชียนะครับ คนจีนเนี่ย ก็จะกระจายกันอยู่ทั่ว ไม่ว่าจะเป็นไต้หวัน นะฮ่องกง มาเลเซีย สิงคโปร์นะ อยู่กระจัดกระจายกันทั่วทุกมุมโลกเลย
และหลักสูตรนี้ของสาขาเราเนี่ยมีให้เลือก สอง แบบ จะเลือกแบบเรียนที่ไทย สี่ ปี หรือจะเป็นหลักสูตร สองบวกสอง เรียนที่ไทย สอง ปี เรียนที่จีนอีก สอง ปี โดยได้รับปริญญาด้านภาษาอังกฤษจาก Chongqing University of Post and Telecommunication ประเทศจีน และได้รับปริญญาทางด้านภาษาจีนเพื่อการสื่อสารจากมทรศรีวิชัยอีกด้วย
First I was afraid, I was petrified. Kept thinking I could never live without you by my side. I spent so many nights thinking how you did me wrong, and I grew strong, and I learned how to get along.
วงการเพลง วงการบันเทิงระดับฮอลลีวูดระดับโลกต้องใช้ภาษาอังกฤษเพราะใช้กันทั่วโลก จะบินเหิน เดินไปขึ้นเขาเขย่าธารน้ำแข็ง เดินทางค้นหาความมั่นคงของชีวิต ไปจนสุดล่าฟ้าเขียว อย่างน้อยก็ไม่เดียวดาย เพราะมีภาษาอังกฤษเอาไว้ใช้อุ่นใจค่ะซิส
ผมว่าน้องคงได้คำตอบในใจแล้วนะ พวกเราหมดหน้าที่ละ
หนังจบไปแล้วนะครับ เรามารับฟังข้อมูลเพิ่มเติมที่น่าสนใจกันอีกสักนิดนะครับ สำหรับหลักสูตรสาขาวิชาภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสาร มี สอง วิชาเอกดังนี้ครับ วิชาเอกแรก วิชาเอกภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร เราเปิดสอนภาคปกติและภาคสมทบ สำหรับภาคสมทบเปิดรับนักศึกษาที่จบปวส ทุกสาขาเลยนะครับ วิชาเอกที่ สอง วิชาเอกภาษาจีนเพื่อการสื่อสาร เราเปิดรับภาคปกติมี สอง แผนการเรียนให้เลือก แผนการเรียนที่ หนึ่ง เรียนที่มทรศรีวิชัย สี่ ปี จะได้รับปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสาร และแผนการเรียนที่ สอง คือแผนการเรียน สองบวกสอง หมายถึงเรียนที่มทรศรีวิชัย สอง ปี และเรียนที่ประเทศจีนอีก สอง ปี จะได้รับ สอง ปริญญาคือศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสาร และ Bachelor of Arts English จาก Chongqing University of Post and Telecommunications ครับ โดยทั้งสองวิชาเอกเน้นทักษะที่สำคัญและจำเป็นต่อวิชาชีพ นักศึกษาสามารถใช้ภาษาได้อย่างเชี่ยวชาญ มีการสอนเชิงบูรณาการกับการทำงาน ชั้นปีที่ หนึ่ง นักศึกษามีโอกาสดูงานในสถานประกอบการต่างๆ เพื่อให้ค้นหาความชื่นชอบของตนเองครับ ชั้นปีที่ สอง เรานำนักศึกษาเดินทางไปต่างประเทศ เพื่อฝึกใช้ภาษาได้เห็นโลกทัศน์ใหม่ๆ และการใช้ชีวิตตลอดจนกิจกรรมต่างๆ ในต่างแดนครับ ชั้นปีที่ สาม นักศึกษาได้ฝึกประสบการณ์ตามวิชาชีพเลือก และชั้นปีที่ สี่ นักศึกษาสามารถเลือกออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพ หรือสหกิจศึกษาได้ตามความสนใจของตนเองครับ นอกจากนี้ในการจัดการเรียนการสอน เรายังมีกลุ่มวิชาชีพเลือกที่น่าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรายวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจ ภาษาจีนเพื่ออาชีพ ธุรกิจการบิน การโรงแรม การท่องเที่ยว ภาษามาลายู อาหารและงานครัว เป็นต้นครับ เรียนจบแล้วสามารถประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง พนักงานหรือบุคลากรในสถานประกอบการที่ต้องใช้ภาษาต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจด้านการโรงแรม การท่องเที่ยว ธุรกิจการบิน หรือผู้สอนภาษาต่างประเทศ นักวิชาการทางด้านภาษาต่างประเทศ นักแปลเอกสาร ล่าม พนักงานหรือบุคลากรด้านสื่อสารมวลชน และนักเขียนครับ อยากเชี่ยวชาญภาษา พัฒนาประสบการณ์ในต่างแดน อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับ